ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาขุดมันสำปะหลังนะครับเป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ที่พี่น้อง FC หลายๆท่านนะครับกำลังให้ความสนใจนะครับแล้วก็โทรมาสอบถามเกี่ยวกับพันธุ์นะครับก็คือ มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับหรือว่าอีแหล่นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะครับปลูกในดิน หินแห่นะครับหรือว่าดิน ปนหินลูกรังนะครับแล้วก็แปลงนี้เป็น ปลูกซ้ำปีนะครับปลูกซ้ำปีก็คือเอา ปลูกพันธุ์เก่านะครับในแปลงเก่านะครับผมก็คือพวงเพชรปลูกปีที่แล้วก็เอาพวงเพชรนะครับปีที่แล้วขุดออกไป2ไร่นะครับ ผลผลิตแปลงนี้นะครับอยู่ที่8ตัน8ตัน3นะครับ8ตัน3 8ตัน4นะครับปีที่แล้วนะครับก็ผมได้มาขนให้เพิ่นไปขายอยู่ที่โรงแป้งนะครับปีที่แล้วนะครับ 8,300 กิโลนะครับดูการที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่นก็เอาพวงเพชรมาปลูกซ้ำปีนะครับเป็นปีที่2นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งหัวนะครับว่า พวงเพชรนะครับสีดกสีใหญ่คือเกาบอนะครับปลูกซ้ำปีนะครับแล้วก็เป็นหิน ลูกรังนะครับปนค่อนข้างที่จะหลายนะครับเดี๋ยวเบิ่งลักษณะดินนะครับ นี่ครับ ลักษณะดิน นะครับเป็นปนนะครับเป็นลูกรังนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะติดกับต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่ ก็คือคุ้มเข้ามานะครับ หลายพอสมควรนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งหัวครับผมว่ามันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะครับปลูกซ้ำปีนะครับปลูกซ้ำปีแล้วก็ดินปนหินแห่ปนหินลูกรังนะครับผม หัวจะเป็นจังไดนะครับ อายุ9เดือนนะครับอายุ9เดือนนะครับนี่ ขาด ความดกก็ยัง อยู่นะครับ ความดกยังอยู่แต่ว่าความใหญ่ ยังบ่เท่าใดนะครับความใหญ่ เพราะว่าดินค่อนข้างแน่นเลยนะครับดินปนหิน เนื้อที่2ไร่นะครับแปลงนี้ บ่ได้ให้ปุ๋ยทางใบนะครับให้แต่ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับ ความดกยังอยู่นะครับความดกยังอยู่ ใส่เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับตัดแปลงนี้นะครับ ความดกยังอยู่นะครับแต่ว่าความใหญ่ ก็ต้องเบิ่งโซนล่างน้ำนะครับเพราะว่าโซนเทิงดินค่อนข้างแน่นแล้วก็ ติดป่าไม้นะครับนี่ครับอันนี้เป็น สายพันธุ์พวงเพชรนะครับปลูกซ้ำปีน้ำนะครับนี่ ลักษณะ สียอดนะครับสีของยอดสีของก้านใบนะครับนี่พวงเพชรนะครับ ส่วน พันธุ์มั่นนะครับพันธุ์พวงเพชรก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับหรือว่ารอฝนตกมาอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงนะครับสำหรับท่อนพันธุ์นะครับ เพราะว่าแปลงนี้เจ้าของแปลงเพิ่นเก็บพันธุ์ไว้ถ้าปลูกนะครับ พวงเพชร ความดกความหลาย ยังอยู่นะครับความดก อันนี้ซ้ำปีนะครับปีที่2นะครับ ความดก เงาต่อเงาไปเลยนะครับ นี่ก็จะไปขายอยู่โรงแป้งเช่าดีคือเก่านะครับเช่าดีสารนะครับตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปีนะครับไปรอบล่าสุดนะครับวันที่14นะครับผมไป แต่ราคาแป้งเต็มนะครับ 30% ราคาอยู่ที่3.95 บาทนะครับ ส่วน เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่25กับ3.55 บาทนะครับ ไปรอบวันที่14นะครับที่ไปรอบล่าสุด นะครับ นี่ครับ ความดกคือว่าใส่ได้อยู่นะครับแต่ว่าความใหญ่อาจจะลดลงจากปีที่แล้วหลายพอสมควรนะครับ แต่ว่าความสม่ำเสมอความดกก็ยังได้นะครับนี่ สังเกต รอบๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้วงเดือนตัดนะครับเดือนวงเดือนตัด นี่ครับ ความดก แต่ความใหญ่ บ่เท่าใดนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ปนหินลูกรังนะครับ ว่าถ้าพี่น้องท่านใดมีดิน แบบนี้นะครับดินแบบนี้ก็คือปนหินนะครับนี่ ปนหินลูกรังนะครับสามารถปลูกได้นะครับพวงเพชรนะครับสามารถปลูกได้ นะครับแปลงนี้ปลูกระยะต้นอยู่ประมาณ60-80นะครับ60 ถึง 80 เซนนะครับระยะร่องเมตร 20นะครับแปลงนี้ก็คือ เป็นมาตรฐานแถวแถวบ้านนะครับเอารถ คูโบต้า50แรงนะครับยกล่องนะครับก็จะอยู่ประมาณเมตร 10เมตร 20นะครับระยะล่องนะครับ ส่วนระยะปลูกก็อยู่60 ถึง 80 เซนนะครับ ใส่ปุ๋ย ไร่ละ1กระสอบนะครับใส่ปุ๋ย2รอบนะครับแปลงนี้ รอบแรกตอนอายุประมาณ1เดือนนะครับไถเบิกล่องนะครับใส่ประมาณ25กิโลนะครับต่อไร่นะครับแล้วก็รอบที่2ใส่อีก25กิโลต่อไร่นะครับฝนตกมา 4-5 เดือนนะครับหว่านเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ นี่ครับ ความดกความหลายนะครับความดกความหลายถือว่า ใส่ได้เลยนะครับสำหรับพวงเพชรนะครับยังเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็ ความสม่ำเสมอการเจริญเติบโตนะครับของต้นนะครับถือว่าใส่ได้อันนี้ผลมากนะครับ นี่ครับพันผลมา ดกคือกันนะครับ การมื้อนี้ผมก็จะไปขายอยู่โรงแป้งนะครับเดี๋ยวสีมาอัปเดตน้ำหนักนะครับว่า2ไร่ผลผลิตสีได้ทำเกาบอนะครับปลูกซ้ำปีนะครับปลูกซ้ำปีแล้วก็มาอัปเดตเปอร์เซ็นต์แป้งช่วงท้ายคลิปให้ฟังนะครับ ก็สำหรับถอนพันธุ์นะครับอีกรอบนะครับ ถอนพันธุ์ของผมนะครับก็ประมาณเดือนเมษายนนะครับ หรือว่ารอฝนตกนะครับรอฝนตกมานะครับเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงนะครับสำหรับถอนพันธุ์นะครับ ตัดใส่กล่องนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางคือเก่านะครับสำหรับพวงเพชรนะครับ ช่วงนี้ก็จะเหลือแค่พวงเพชรนะครับที่จะตัดช่วงเมษานะครับ ส่วน80กับ ระยอง15เบิดแล้วนะครับ เบิดแล้ว นะครับผมอันนี้ก็เป็น มันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรนะครับปลูกซ้ำปีนะครับแล้วก็ปลูก อยู่ในดินที่มีหินลูกรังนะครับก็คือ ปนหินแห่ปนหินลูกรังนะครับดินแน่นๆเลยนะครับ แต่ว่าหัวก็ยังหลายนะครับแล้วก็ความใหญ่ก็พอประมาณนะครับอายุ9เดือนนะครับผม ใส่ปุ๋ยไร่ละ1กระสอบนะครับปุ๋ยทั้งใบบ่ได้ให้นะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับ ก็จะหัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ความดกความหลายนะครับ นี่ครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปนะครับหรือว่าอยากจะโทรสอบถามนะครับเบอร์โทรนะครับ0870817619นะครับและคลิปนี้นะครับ MUI Channel ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ